ข้างหน้าของผมก็ มีไม้ยืนต้นที่มีความสูง ขนาดใหญ่นะครับ โดดเด่น กว่าไม้ชนิดอื่นที่อยู่ตรงนี้นะครับ เกิดในพื้นที่อยู่แถวชายป่าใกล้ป่านะครับ ข้างหลังเนี่ยไม่กี่เมตรก็จะเป็นป่า ผลัดใบ ก็เกิด ในพื้นที่ สวน มันสำปะหลังของชาวบ้านนะครับ ก็เป็นต้นไม้ที่อยู่ใน วงสกุลยางนา อยู่ในสกุลยางนานะครับ นั่นก็คือต้น ยางพวง หรือว่าต้นกุง ต้นตองตึงนะครับ ก็เป็นไม้ยืนต้น ผลัดใบขนาดกลาง ถึงขนาดใหญ่นะครับ แต่ปัจจุบันนี้พบเจอต้นที่มันสูงใหญ่แบบนี้ก็ มีไม่ค่อยมากนะครับ มีน้อยที่จะพบเจอได้ ส่วนมากก็จะอยู่นอกป่าชายป่าแบบนี้นะครับ สู่ตามพื้นที่ สวนไร่นาของชาวบ้านนะครับ ถ้าขึ้นตามป่าส่วนมากก็จะเป็น ไม้ที่มันเกิด ชิดกัน ขนาดความใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ใหญ่มากนักนะครับ และต้นนี้มันมีอายุ เท่าที่ดูก็น่าจะ ไม่ได้อายุมากโขเป็นร้อยปีแล้วน่าจะประมาณ ไม่น่าจะเกิน50ปีนะครับต้นนี้มันยังสามารถที่จะเจริญเติบโตสูงขึ้นไปอีกได้นะครับ ดูลักษณะ ของต้นไม้ต้นนี้นะครับ ยางพวงนี่ก็เป็นไม้ผลัดใบ นิยมใช้เนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้ มีความแข็งแรงทนทานอยู่ในระดับ รองลงมาจากพวกกลุ่มไม้เนื้อแข็งนะครับ นิยม ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือนที่ ไม่ได้ติดกับ พื้นดินนะครับ ไม่นิยมฝังลงพื้นดินนะครับ ความทนทานอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าอยู่ ข้างบนที่ไม่ได้สัมผัสดิน ก็จะ มีความทนทาน ใช้งานได้ยาวนานเหมือนกันนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับ ดูต้นไม้ต้นนี้นะครับ ด้วยความที่มันมีความ ใหญ่ สูงโดดเด่นนะครับ ความสูงก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ประมาณสัก26ไม่เกิน27เมตรนะครับตัวนี้ แต่ก็ถือว่าสูงมากนะครับ ขนาด เท่านี้ของต้นยางพวงสามารถที่จะใหญ่ สูงกว่านี้ได้นะครับแต่ก็จะพบเจอ น้อยนะครับในปัจจุบัน ความใหญ่นี่ก็น่าจะ ประมาณ2คนโอบนะครับ ข้างล่างก็มีหญ้าคานะปกคลุมอยู่ ได้แนวตรงแนวดิ่ง ชัดเจนนะครับตัวนี้ ก็เป็นต้นพวงนะครับต้นยางพวงหรือว่าต้น กุงต้นตองตึงนะครับ ก็เป็นไม้เด่น ที่มักพบเจอตามป่าผลัดใบเต็งรังนะครับป่าผลัดใบเต็งรัง ไม้ที่มี ใช้ประโยชน์ทั้งใบนะครับใบเนี่ยมีความใหญ่นำไปห่ออาหารทำ มุงหลังคาในสมัยก่อน ก็ยังใช้ สมุนไพรก็เป็นเรื่องปกติของไม้ไทยอยู่แล้วนะครับแทบทุกชนิดนะครับเป็นยาสมุนไพร แต่นั่นก็ ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญมีความรู้ มาที่เคยใช้มาก่อนนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับของต้นไม้ ก็จะมีความเป็น ยาสมุนไพร ส่วนจะได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับในวิดีโอนี้ก็ นำมาเผย แพร่ให้ดู ในลักษณะ ต้นไม้ที่มีความสูงใหญ่ชนิดนี้ก็หาพบเจอดูได้ยากนะครับ แม้แต่คนในพื้นที่เองก็ มีไม่กี่คนที่จะ สนใจ พบเจอต้นไม้ในลักษณะเช่นนี้นะครับ นั่นก็จะ หันไปตรงนู้นก็จะเป็นแนวป่าผลัดใบนะครับ ซึ่งเป็นป่าที่ ไม้ชนิดนี้เกิด กระจายพันธุ์ ตามถิ่นดั้งเดิมของเขานะครับ นี่ก็เป็น ธรรมชาติเป็นความ สวยงามที่ยังหลงเหลืออยู่ ของต้น ยางพวง หรือว่าต้น กุงต้นตองตึงนะครับ ที่เอาให้ชม